สักวินาทีนึงเป็นไหม เป็นไร ลองดูสิดูแฟนคลับคนอื่นเขา เขาทำตัวเป็นผู้ดีมีอันจะกินกัน แหม ที่นั่งก็ไม่มีนั่งพื้นด้วยนะ เห็นถึงความแตกต่างของชนชั้นอย่างสิ้นเชิง เอ้ยอย่าเพิ่งกลับ ฮะก็เดี๋ยวเราจะ มอบเพลงเพราะๆเพลงถัดไปนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงของพี่เบิร์ดนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่า เราจะ ร้องเพลงพี่เบิร์ดได้สักแค่ไหนเหมือนกัน แต่ก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายดีเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะให้แฟนคลับไม่ว่าจะของผมของพี่รุ่หรือของน้องรถเนี่ยได้ฟังแล้วก็ชาวเดอะมอลล์บางกะปิด้วยนะฮะ สักคน มองมา เขาจะนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยทันทีที่เจอ เขาที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอ เผลอทุกทีที่เธอ มา ที่เราได้เจอ ที่เธอ ทำ จนเกือบล้มรักแค่ เพื่อนดี ก็คงทำได้แค่เตือนอ่ะช่วยกันร้องหน่อยอ่ะมา อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องให้ทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำแบบนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอนั้นใจ ร้ายที่ทำเหมือนจะให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง ฉันนั้นมันคือใจ เธออยู่ไปจ่ายตลาดเหรอ ฝากไว้ก่อน เต้นเต้นนะ ที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อ้าวมา นี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไม่ทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง มีใครรักผมจริงๆบ้างไหมครับเนี่ย อุ้ยรักมาพวงโตเลยขอบคุณครับ มาเราฝากไว้ก่อนอ่ะ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไม่ทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง ขอบคุณครับ ผม ไม่ค่อยถนัดร้องเพลงเท่าไหร่ <laughs> เราเต้นดีไหมเราเต้นไหม